สภาพในห้องตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันครับว่าห้องใครครับพี่เขาจับพวกผมโยนเข้ามาพวกผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับส่วนตัวระเบียงล็อกแน่นหนามากครับลูกกรง เต็มเลยครับพี่ ตอนนี้ทั้งสองห้องอดข้าวอดน้ำมาสองวันเต็มๆแล้วครับ
แบงค์ได้ยินพี่แบงค์ได้ยินพี่ไหม
สวัสดีครับ ได้ยินครับพี่
อ่าเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่สถานีตำรวจของเมืองศรีหนุครับ ตอนเริ่มก่อนมาครับ ผมก็อยู่บ้านไม่มีอะไรทำกับเพื่อนๆทั้งสามคน
ครับ
ไปดูอ่าในกลุ่มพวกหางานทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้ไปเจอโพสต์นี้โพสต์หนึ่ง
อืม
แต่ผมไม่ได้แคปไว้
ครับ
ก็คือ อ่าเชิญชวนมาทำเป็นอ่าแอดมินคอยตอบลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับ เงินเดือนสามหมื่นบาท มีสัญญาจ้างงาน มีการทำพาสปอร์ตถูกกฎหมายลองติดต่อไปก็คือได้คุยกับเอเขาเรียกว่า agent นะ
แต่ทีนี้พอไปถึงมันไม่ใช่
ครับเขาไม่มีการทำพาสปอร์ตให้ถ้ามาทางธรรมชาติครับ
อืม
ตอนทำงานก็คือโดนยึดโทรศัพท์เล่นไม่ได้ยึดบัตรประชาชนอะไรหมด คนไทยเนี่ยทั้งสามสิบสองคนเนี่ยก็คือคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าจะทำยังไงกันดี ไม่อยากทำงานตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาเหยียบนะครับ แต่คือถูกบังคับให้ทำเขาจะให้เราสร้างลายลายปลอมขึ้นมาก็คือเอารูปของเอ่อพวกเน็ตไอดอลนะครับหรือรูปใครก็ได้ที่สามารถสร้างลายตัวตนใหม่ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ให้คุยกับลูกค้าเชิญชวนให้มาลงทุนแรกๆเนี่ยก็คือลงทุนได้ได้ผลตอบแทน พอเริ่มเริ่ม ลงหนักๆคุณต้องโอนเงินเข้ามาเรื่อยๆครับเพื่อที่จะทำการถอนเงิน ผมอยากฝากเตือนคนไทยทุกคนนะครับพี่การลงทุนในรูปแบบนี้ที่ได้ผลตอบแทนเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับแรกๆเราอาจจะได้ก็จริงเริ่มหนักขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันเราก็จะเสียหนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆในมุมมองของบางคนนะพี่ มันก็จะมองว่าพวกพวกผมเนี่ยเห็นแก่เงินเห็นแต่ได้แต่คือมันไม่มีใครมาอยู่จุดผมก็คือไม่รู้ว่าผมโดนอะไรเขาจะล็อกประตูหน้าห้อง แล้วก็เอายามของบริษัทเนี่ยแล้วก็ยามหน้าตึกเนี่ยขึ้นมาเฝ้าแล้วก็ถือกระบองไฟฟ้าหัวหน้ายามก็จะพกปืน คือไม่ให้ออกไปไหนแต่พอตำรวจชุดแรกเข้าไป เขาก็ทำตัวเหมือนปกติเก็บทุกอย่างเปิดห้องปกติ
อ่ามันก็มีการยัดเงินของทางฝั่งคนจีนที่เป็นเจ้าของ
ใช่ครับแจ้งของทางฝั่งนี้ทั้งหมดเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นสถานทูตราชทูต ก็คือเขาก็ บางที่เขาก็เงียบหายไปเลยอะพี่มันมืดไปหมดมันไม่มีทางออกเลยอะพี่ผมก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวผมอะจะตัดสินใจโพสต์เองอ่าถ้าจะออกครับพี่
ต้องเสียหนึ่งแสนบาท
ก็คือถ้าอยู่ไม่ครบตามสัญญาแต่คือมันไม่มีสัญญาไงพี่
อืม
ถ้าเราจ่ายไปแล้วเขาเขาให้ขึ้นรถเราก็ไม่รู้เราจะโดนขายต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนี้เขาบอกเราบ้างไหมว่าน้องจะได้รับการช่วยเหลือยังไงต่อหรือมีขั้นตอนยังไง
ตอนนี้เบื้องต้นคือเขาบอกว่าต้องอยู่ที่นี่ก่อนประมาณสองวันเพราะว่าเขาจะเรียกสอบปากคำทีละคน